สิ่งแรกที่จะแนะนำนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ อย่างเช่นการ์ด pool สามที่มันได้ฟรีทุกๆเดือนนะครับ เราควรจะดูนะว่าเราอยากได้การ์ดไปไหนมาเล่นนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ของเรามันเป็นเนบิวล่าใช่ไหมเราอยู่ต้นเดือนนะครับ เราจะรอก็ได้นะครับการ์ด pool สามใบที่เราอยากเล่นจริงๆนะครับ อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเราอ่ะ ยังไม่มีการ์ด pool สามใช่ไหมครับ ใบไหนที่เราอยากเล่นนะครับ อย่างเช่นอ่าเป็น ว่องก็ได้ เราอยากเล่นว่องนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราอยากเล่นว่อง อยากเล่นการ์ดเปิดตัวพวกอะไรพวกนี้ผมแนะนำให้เปิดว่องก่อนนะครับ หาว่องให้ได้เนาะ เอ่อเราไม่ควรมาเสีย โทเค็นนะครับ กับการ์ด pool สามนะ เราจะไปเสียโทเค็นกับการ์ด pool ห้า หรือการ์ด pool สี่ก็ได้ครับ ดีๆหนึ่งใบ ที่เราอยากเล่นนะ เราเก็บสะสมไว้นะครับ แล้วแล้วเรา mark ไว้แล้วเราค่อยกดซื้อจากตรงนี้ หกพัน จะคุ้มที่สุดนะครับ หรือว่าเราอยากเล่นการ์ด pool สี่ก็ได้ว่าเออเนี่ย ใบนี้เราอยากเล่นมากนะครับ ถ้าเราอยากได้เราก็แค่ mark ไว้แล้วเราค่อยกดซื้อนะครับ แล้วก็นะครับ หลังจากที่เราอัพเลเวลคอลเลกชันนะครับ อัพเลเวลคอลเลกชันนะ นี่นะครับคือนี่คือคอลเลกชันเรานะครับ ถ้าเราอัพเลเวลคอลเลกชันไปปุ๊บ เราจะได้การ์ดมานะครับ ปั๊บเราก็จะได้การ์ดมาหนึ่งใบนะครับ ปุ๊บ แต่ถ้าเรายิ่งอัพไปเรื่อยๆ เราก็จะได้การ์ดลึกลับมาเรื่อยๆนะครับ จน จนเราอัพไปเรื่อยๆ เราจะได้กล่องเป็นเสบียงสะสมนะครับ มีโอกาสออกการ์ด pool สามเยอะขึ้นนะครับ เรามาเปิดหาในเสบียงสะสมหาการ์ด pool สามในนี้เอาน่าจะคุ้มกว่านะครับ เราจะกดไปเรื่อยๆปึ๊บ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 ใช่ไหมครับ เราก็จะได้โทเค็นมาอีก สามพัน นะครับ เพื่อเอาไว้แลกการ์ดที่เราอยากเล่นนะครับ หรือเราจะไปเปิดหาการ์ดใบใหม่มาเล่นก็ได้นะครับ ก็คร่าวๆนะครับ จะประมาณนี้เนาะ ถามว่าถ้าเวลคอลเลกชันเรา เนี่ยสมมติว่าผมอัพไป ปึ๊บมันก็จะได้การ์ดฟรีเห็นไหมครับ สั้นๆง่ายๆ เราไม่ควรเอาการ์ด อ่าเราไม่ควรเปิดแพ็ค สะสมที่เป็นการ์ด pool สามนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับทุกคน ส่วนใหญ่แล้วเราจะไปเปิดการหา pool ห้าเงี้ย แน่ๆนะครับ ผู้เล่นใหม่ถามว่าถ้าเรา อยากทำ deck deck หนึ่งอ่ะควรมี ใบไหนบ้างนะครับ ผมขอแนะนำนะ ก็จะคงเป็นอาริเชมนะครับ ที่สามารถสร้าง deck และเล่นได้เลยนะครับ อ่าอาริเชม อ่าไฮอีโวไฮอีโวรุนชนารีนะครับ แล้วก็ ธานอสนะผมผมผมว่าธานอสก็ได้อยู่นะครับ ถ้าเอามาเล่นสำหรับ ตอนแรกๆอะไรเงี้ยธานอสธานอสก็เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันตอนนี้ เนี่ยเราเริ่มต้นมาเรามีแค่เนี้ย สำหรับผมนะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดเปิดแพ็คพูห้าโชว์แล้วกันนะครับ แพ็คพูห้านะครับ ถ้าสมมติว่าเรากดแพ็คพูห้าเรามี สี่พัน ใช่ไหมเรากดแพ็คพูห้าไปปุ๊บ แล้วเรามีโอกาสนะครับ ในแพ็คพูห้าเนี่ยมีโอกาสเบิ้ลพูห้าในแพ็คหรือพูสี่ในแพ็คหรือพูสามในแพ็คเหมือนกันนะครับ ถ้าเราเปิดนะอ่ะผมเปิดปุ๊บ ฟึบ บึ้ม ได้ Diamond Max มาใช่ไหมครับ ต่อไปเรากดรับมันจะมีโอกาสสุ่ม ว่าเราจะได้อะไรนะครับปึ๊บอ่ะอันเนี้ยผมได้แค่ booster เพิ่มมากับ booster เฉยๆ อันเนี้ยอย่างเงี้ยผมสำหรับผมคิดว่ามันไม่ค่อยคุ้มมาก นะครับ แต่ถ้าคุณโชคดีหน่อย คุณเปิดออกมาการ์ดพูห้าเนี่ย มีเป็นร้อยอ่ะ ได้การ์ดดีๆสักใบหนึ่ง กาแล็กตัสอย่างเงี้ย คุณก็ทำ deck เล่นได้ครับ ลองดูนะครับ อย่างเนี้ยผมว่าเออเนี่ยนิวิล่าเนี่ยใช้งานได้ผมรับมาเลย ปึ้ง แล้วรอเดือนถัดไปคุณจะได้การ์ดฟรีนะครับ เนี่ย การ์ดฟรีประจำสัปดาห์นะครับ เอ้ยประจำเดือนนะ ประจำ season นะครับ คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้นะ ไปลองไปลองดูไปลองจัด deck ดูเองได้เลยครับ ชอบแนวไหนทำแนวไหน แต่ผมได้ Diamond Max มาไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ เล่นไม่ได้นะครับ ไป up up สิ่งที่เราต้องทำทุกอย่างนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ พยายามอัพ การ์ดทุกใบนะครับ พยายามอัพการ์ดทุกใบให้ให้ขึ้นเป็นเนี่ย มันใช้ยี่สิบห้าเครดิตนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ อย่างเงี้ย คือมันได้แต้มหนึ่งอ่ะมันมันดีกว่านะครับทุกคน พยายามทำให้ได้แบบแบบเนี้ย ทุกใบให้เป็นกรอบให้เป็นกรอบสีเขียวนะครับ จะคุ้มที่สุดนะครับ ย้ำนะว่าต้องทุกใบนะครับ อ่านี่เราได้โอดินมา อ่า ตอนนี้โค้ดยังใช้ได้อยู่นะครับ โค้ดยังใช้ได้อยู่นะ ถ้าตอนนี้นะครับเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ สามารถกรอกโค้ดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมแปะโค้ดไว้ให้นะครับสำหรับ คนที่ยังไม่มีการ์ดนะครับ แบบเล่นใหม่เลยหรือกลับมาเล่นแล้วเห็นนะครับ สามารถใส่โค้ดตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์เว็บใส่โค้ดไว้ให้ด้วยนะครับ นะ แล้วก็อีกอย่างนะครับในเว็บนะครับยังสามารถรับ สองร้อย เครดิตได้ฟรีเลยนะครับผมมันจะรีทุกๆตีสองนะครับตอนนี้ ปึ๊บ นี่เราใส่โค้ดปุ๊บ อ่าถ้าเรามีถ้าเราได้ variant มาเราจะได้การ์ดมาด้วยนะครับอันนี้คือคุ้มมากนะถ้ากลับมาเล่นตอนนี้นะครับใส่โค้ดปุ๊บได้การ์ดได้ variant นะครับ ปึ๊บเห็นไหมเราได้การ์ดมานะครับตอนนี้มันเปลี่ยนระบบใหม่นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะการที่เราจะได้การ์ดหลักมามันต้อง มันต้องไปเปิดหาในกล่องสปอตไลท์เมื่อก่อนนะครับตอนนี้ไม่ต้องแล้วนะ เราแค่ได้ variant มาเราจะได้การ์ดมาด้วยนะครับตอนนี้ แถมมาด้วยนี่เห็นไหม นะครับตอนนี้ สามารถได้การ์ด เนี่ย pool สามฟรีๆสองสามใบนะครับง่ายๆ แบบ แค่กรอกโค้ดอะนะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่าใช่ครับแล้วถ้าใครสงสัยตรงไหนหรืออย่างไรนะครับสามารถเม้นต์มาคุยกันได้นะครับ หรือว่าเข้า ดิสคอร์ด ของผมก็ได้นะครับ